สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เนาะ ขออภัยนะคะวันนี้นะ เรามาพูดถึงชุดเก่ากันก่อนนะคะ ชุดเก่านะคะวันนี้เนาะ ผลออกกันที่373นะคะเนาะ373นะคะวันนี้เนาะ ข้างล่าง44นะคะ ในสูตรแอดให้วิ่งเด่น7นะคะลอง8วันนี้เราเข้าในชุด วิ่งเด่น7นะคะเนาะ ส่วน8ไม่มาอย่างที่เราคิดนะคะ ในชุดนะคะแอดเลือกให้ที่75นะคะเพื่อนๆก็มาออกกันที่73วันนี้ ฮานอยพิเศษของเราหลุดกันไปนะคะเนาะ ส่วนฮานอยปกตินะคะ ออกกันที่315นะคะ ข้างล่าง68นะคะเนาะ แอดให้เด่นที่2รอง1เข้าชุดรองนะคะวันนี้นะคะ แอดเลือกให้ที่13 14แอดไม่ได้เลือกที่15ให้เพื่อนๆเนาะ <laughs> มาเข้าในชุดนี้กันนะคะ ส่วน86นะคะ ก็อยู่ในชุดนะคะแต่แอดไม่ได้เลือก ก็อยู่ในโซนชุดของเราเหมือนกันนะคะ กลายเป็นว่าเข้าทั้งบนและล่างในชุดนี้นะคะ ส่วน VIP นะคะ แอดให้เด่นที่6รอง1ไม่มานะคะ ไปเข้าในชุด749ข้างล่าง25นะคะ ในชุดนะคะแอดเลือกให้ที่19มี49นะคะ แอดก็ ไม่ได้เลือกให้นะคะไปเลือกที่ชุด19ให้นะคะ ส่วน27แอดเลือกไว้ที่27ไปออกชุด25นะคะเนาะ ก็ อยู่ในสูตรกันไปนะคะเนาะ แต่แอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาดูชุดใหม่ของ วันนี้กันนะคะในสูตรฮานอย3นอยในชุดนะคะในวันที่25นะคะ มาดูกันเลยเนาะ ในชุดแรกนะคะวันนี้ ฮานอยพิเศษนะคะแอดให้เด่นที่3รอง5นะคะ วันนี้เรา เลือกกันที่เด่น3และรอง5กันนะคะ ในชุดนะคะแอดขอเลือกกันที่52 53 55 32 38และ36นะคะ ส่วนเบิ้ลๆนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบเบิ้ลๆเนาะ แอดขอเลือกเบิ้ลๆให้ที่55 22นะคะและ33เนาะ อันนี้จะเป็นในชุดเบิ้ลนะคะเนาะ อ่ะ เราวันนี้เราเลือกกันไปในโซนสีเขียวนะคะ1 2 3 4 5 5ชุดนะคะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลก็ติดเบิ้ลเบิ้ลกันไปนะคะคือ2 2 5 5และ33เนาะ อ่ะมาดูฮานอยปกตินะคะ อ่ะฮานอยปกตินะคะวันนี้นะ แอดเลือกกันที่เด่น6รอง7นะคะ อ่ะในชุดแรกที่เราเลือกกันเลยนะคะจะมีอยู่ที่52นะคะ36นะคะ79นะคะ76นะคะ และ96นะคะ เนาะในชุดนี้แอดเลือกให้เพื่อนๆที่1 2 3 4 5 5ชุดนะคะ แอดขอเลือกอีกหนึ่งตัวนะก็คือ87นะคะเนาะส่วนในชุดมันติดอยู่ที่86นะคะแอดไม่ได้เลือกเนาะเพราะมันเป็นตัวเก่านะคะเนาะ อ่ะ คราวนี้มาดูฮานอย VIP กันนะคะ ในชุดนี้จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ชุดเนาะ6ชุดนี้แอดขอเลือกนะคะในโซนที่แอดเน้นนะคะจะมีอยู่ที่52นะคะ87นะคะ อ่ะ แอดลืมไปอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ85นะคะ จะมี1 2 3นะคะที่แอดเลือกไว้ในชุดนี้เนาะ นะคะของฮานอยปกติเนาะมี1มี2มี3นะคะมีทั้งหมด5ที่1 2 3 4 5 6 7อ่ะจะมีทั้งหมด7ชุดนะแต่แอดจะเน้นให้อยู่ที่1 2 3นะคะก็คือ3ชุดนะคะ ถ้าชอบนะคะนะ อ่ะนี่จะเป็นในสูตรนะคะในสูตรที่แอดคำนวณได้นะคะและมีแนวโน้มที่จะมานะคะเนาะ อ่ะมาดูฮานอย VIP กันบ้างนะคะ แอดให้เด่นที่ อ่ะเราจะเด่นกันอยู่ที่4นะคะรอง1นะ4รอง1นะคะในสูตรนะคะแอดเลือกกันอยู่ที่47นะคะ48นะคะ15นะคะและ53นะคะจะมีทั้งหมด1 2 3 4ชุดนี้นะคะเนาะ แอดขออีก1ชุดนะคะก็คือ 14เนาะ ทั้งหมดเป็น1 2 3 4 5 5ชุดนะคะในวันนี้เนาะ ที่ชอบนะคะ อ่ะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ล ติดไว้เนาะ ติดเบิ้ลไว้นะคะเนาะถ้าชอบเบิ้ลนะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นในสูตรฮานอยวันนี้นะคะของในวันที่25นะคะกุมภา64วันนี้แอดก็ มาคำนวณให้กับเพื่อนๆนะคะโดยที่ไม่ได้เขียน นะคะในสูตรเลยแอดเขียนเรียบร้อยนะคะเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าวิดีโอจะมีปัญหานะคะเนาะอัดคลิปได้ไม่นานนะคะแอดต้องไปล้างข้อมูล อันเก่าออกด้วยนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราก็จะมา รวยๆกันนะคะปังๆกันเนาะ อ่ะ มาถอนทุนกันคืนเนาะวันนี้นะคะ อ่ะ ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป กันต่อไปนะคะเนาะ อ่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะเนาะเป็นกำลังใจกันไปตลอดนะคะ นะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดไปตลอดนะคะ ผิดถูกประการใดแอดขออภัยนะคะเพราะมันเป็นในการคำนวณสูตรนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในฮานอยนะคะ อ่ะวันนี้แอดไม่ได้ทำคลิปหวยลาวเนาะไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะไม่ว่านะคะเนาะแอดติดธุระนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเป็น หลังจากวันที่พฤหัสนี้นะคะแอดก็จะลงคลิปหวยลาวให้กับเพื่อนๆเนาะวันนี้แอดติดธุระนะคะขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปหวยลาวให้กับเพื่อนๆนะคะ อย่าว่ากันเนาะ อ่ะลาคลิปนี้ไปนะคะ แอดก็มีเวลาน้อยนะคะ ค่ะขอขอบคุณค่ะ